You now? Where are you now? Was it all in my fantasy?
สวัสดีครับผมเข้ามาใหม่กันอีกแล้วนะครับสำหรับลำโพงหน้าจอนะครับของยี่ห้อ JOA นะครับผมนะครับสำหรับรุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่น S10 นะครับหน้าจอ 15.1 Wide Screen นะครับแล้วก็ดอกลำโพงนะครับ sub 10 นิ้วนะครับผมแล้วก็มีเสียงกลาง 3.5 นิ้ว แล้วก็เสียงแหลม 3 นิ้วนะครับ กำลังขับของรุ่นนี้ก็อยู่ที่ 300 วัตต์นะครับแบตเตอรี่ที่ใช้นี่ก็ 9,000 มิลลิแอมป์ครับผม สำหรับรุ่นนี้นะครับก็จะเป็นรุ่นแบบพับได้นะครับผมแล้วก็ สามารถหมุนได้นะครับ 360 องศานะครับผม ก็จะเป็นระบบ Android อีกเช่นเคยนะครับ Android 12 นะครับ หน้าจอทัชสกรีนได้นะครับ มีชุดไมค์ลอยแบบชาร์จแบตเตอรี่ได้นะครับ อยู่ 2 ตัวนะครับ มีที่เก็บไมค์ อยู่ด้านบนแล้วก็ด้านหลังนะครับผม แบบนี้นะฮะ ถ้าใครชอบทรงแบบกระทัดรัดนะครับ เล็กๆนะครับ สามารถเข้ารถได้นะครับ ตัวนี้ก็เหมาะเหม็งเลยครับผมนะครับ ยกได้สบายครับ เพราะว่าตัวนี้นะครับน้ำหนักอยู่ที่ 17 กิโลกรัมเท่านั้นเองนะครับ รูปทรงก็สวยทันสมัยนะครับ สำหรับรุ่นนี้นะฮะ ส่วนในเรื่องระบบการปรับของรุ่นนี้นะครับ ก็เหมือนรุ่นที่แล้วนะครับผมนะครับ ก็มีปรับเสียงเพลงนะครับ เสียงแหลม เสียงเบสนะครับ มีปรับเสียงไมค์เสียงแหลม เสียงเบส แล้วก็ เอ็กโคนะครับผมนะครับ มีช่องต่อกีตาร์ช่องต่อไมค์นะครับ สามารถต่อทีวีเอาภาพออกเข้าจอทีวีได้นะครับ แล้วก็ต่อเสียงเพิ่มเติมได้ Audio Output นะครับผมนะครับ ตัวนี้ใช้อะแดปเตอร์ 12 โวลต์นะครับ มีช่อง USB 2 ช่อง ใช้ไฟรถก็ได้ ไฟบ้านก็เสียบอะแดปเตอร์เลยนะครับ แล้วก็แบตเตอรี่ในตัวก็มีนะฮะ ใช้ได้ 3 ระบบเลยนะครับ สำหรับรุ่นหน้าจอก็ตอนนี้ก็เล่นได้อยู่ 2 ระบบนะครับ ก็คือเล่นระบบ Android ในตัวของเขาเนี่ย แล้วก็ระบบแบบสะท้อนภาพหน้าจอนะครับ โดยการ ต่อจากโทรศัพท์เนี่ยยิงภาพเข้าไปที่จอตัวนี้ได้เลยนะครับ ใช้ได้ทั้ง Android แล้วก็ iOS นะครับ สำหรับเกี่ยวกับเรื่องระบบไมค์ลอยนะครับ ตอนนี้ก็จะมาเป็นแบบชาร์จแบตเตอรี่กันเกือบหมดทุกรุ่นแล้วนะครับผม ตัวนี้ก็ชาร์จโดยการใช้สาย Type C นะครับ แล้วก็ ถ่านชาร์จเนี่ยจะเป็นแบบ ถ่าน 18650 นะครับผมนะครับ คุณภาพของเสียงรุ่นพวกนี้ออกมา ดีนะครับนะฮะเสียงดังฟังชัด แล้วก็ในเรื่องระบบเสียงของ ไอตัวจอนี่ก็เขาจะมี คุณสมบัติพิเศษก็คือสามารถปรับแต่งได้โดยการใช้นิ้วปัดมาทางซ้ายนะครับผม นะครับ แบบนี้นะฮะ แล้วก็สามารถปรับพวก Music Effect นะครับ เป็น Indoor Outdoor Standard อะไรพวกนี้ก็ปรับได้เลยนะครับ แล้วก็ Music Equalizer สามารถปรับ Equalizer ได้นะครับ มีอยู่ 8 band นะครับ 3 6 7 8 นะครับ แล้วก็ปรับเบสกลางแหลมได้นะครับผม หรือใครแบบอยากได้เสียงธรรมดาก็ปิด Equalizer ได้นะฮะ แล้วก็ส่วน Mic Effect นะครับ ก็สามารถปรับรูปแบบ เป็น KTV Original Meeting อันนี้ได้นะครับผม แล้วก็เป็นเสียง พวกเสียงผู้ชาย เสียงผู้หญิง เสียงพิเศษอะไรต่างๆ ได้หมดเลยนะครับ แล้วก็รุ่นพวกนี้นะครับ เวลาเราต่อลำโพงออกข้างนอกโดยการต่อช่อง Audio Out เนี่ย เราอยากจะให้เสียงเนี่ยออกไปที่ลำโพงที่เราต่อไว้อย่างเดียว เราก็สามารถทำได้นะครับ โดยการเปิด ตรงที่ช่อง Mute PA นะครับ แบบนี้นะครับ
Get me through it all. I let my guard down, and you pulled the rug. I was getting kinda used to being someone you love. I let you hit the love, you lift me up, you make me feel like so.
โอเค ถ้าเกิดว่าใครสนใจตัวนี้นะครับ ก็ ติดต่อกันได้นะครับผม ราคาก็ไม่แรงนะครับอยู่นี้อยู่ 9 ใบเทา 9 ใบแดงนะครับผม นะครับ วันนี้เราก็รีวิวแค่นี้นะฮะสั้นๆนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผม วันนี้ก็สวัสดีนะครับผม